สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการคูณเมทริกซ์เนาะ ซึ่งการคูณเมทริกซ์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบนะคะ ก็คือคูณด้วยจำนวนจริงกับคูณด้วยเมทริกซ์ อ่ะ แล้วสอง สองสิ่งนี้นะคะ แตกต่างกันยังไงเรามาดูนะคะ ในการที่จะคูณด้วยจำนวนจริงตัวนี้เนี่ย ก็จากนิยามนะคะ ถ้า A เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ m คูณ n และ C เป็นจำนวนจริงแล้ว C คูณ A จะเท่ากับ การที่เอาจำนวนจริงนั้นนะคะ เข้าไปคูณกับสมาชิกทุกตัวของเมทริกซ์ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ให้ A เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเท่ากับเท่าไหร่คะ สองคูณสอง ใช่ไหม เพราะว่ามีสองแถวสองหลักนั่นเอง ก็ลองหา ห้า เอ ห้า เอ ห้า ตัวนี้คือจำนวนจริงใช่ไหมคะ เป็นปริมาณสเกลาร์เนาะ ในการคูณเมทริกซ์ก็สามารถนำเข้าไปคูณสมาชิกทุกตัวได้เลย ก็จะได้ว่า ห้า เอ มีค่าเท่ากับเอา ห้า คูณอะไรบ้างคะ คูณสาม ใช่ไหมคะ ห้า คูณสาม ได้ สิบห้า ต่อไปเป็นแถวที่หนึ่งหลักที่สอง เอา ห้า คูณสี่ ใช่ไหมคะ ห้า สี่ เป็น ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ นี่ค่ะ อันนี้คือการคูณเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับต่อไปแล้วถ้าเป็นการคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์ล่ะคะ หลักการของการคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์เนี่ย อ่ะ ตอนแรกให้ A เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ m คูณ n ใช่ไหมคะ แล้วก็ B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ n คูณ p อ่า สังเกตไหมคะว่า สิ่งที่สองเมทริกซ์นี้เหมือนกันคืออะไร เหมือนกันคืออะไร ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ m เนี่ยคือแถวเนาะจำนวนแถว n นี่ก็คือหลักใช่ไหมคะ อ่า แล้ว n นี่คือแถว p คือหลัก การที่เมทริกซ์สองเมทริกซ์นี้จะคูณกันได้ แถวของตัวหน้ากับหลักของ เอ่อ หลักของตัวหลังกับแถวของตัวหน้า เอ่อ ไม่ใช่ หลักของตัวหน้ากับแถวของตัวหลังขออภัยนะคะ หลักของตัวหน้ากับแถวของตัวหลังจะต้องเท่ากันนั่นเอง เห็นไหมมันเป็นตัว n เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้วิธีการคูณก็คูณเสร็จแล้ว แล้วเราก็นำจำนวนแต่ละอันเนี่ยมาบวกกันนะคะ นี่ อ่า ก็จะยุ่งยากหน่อยนะคะ หรือโน้ตไว้เลยค่ะว่า ยึดแถวตัวหน้า คูณกับหลักของตัวหลัง อ่า แถวของตัวหน้ากับหลักของตัวหลังนะคะ มามาลองดู อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะให้หา A คูณ B อ่ะ ก่อนอื่นเช็คก่อนค่ะ ว่า A เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติสองคูณสอง B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติสองคูณสอง อ่ะ เช็คว่า สองเมทริกซ์นี้คูณกันได้ไหมนะคะ เช็คว่ามันมีตัวเชื่อมตัวนี้ไหม มีใช่ไหมคะ แสดงว่าสองเมทริกซ์นี้คูณกันได้ แล้วการคูณเราจะต้องยึดแถวของตัวหน้า คูณกับหลักของตัวหลัง โอเค แถวของตัวหน้า แถวของตัวหน้าขออนุญาตทดนะคะ แถวของตัวหน้า ตัวนี้ อ่า อันนี้คือแถว แถวคือแนวนอนใช่ไหมคะ หลักคือแนวตั้ง โอเค พลิกกลับมา อ่า แถวของตัวหน้า ก็จะเป็น สอง คูณกับหลักใช่ไหมคะ ดังนั้นเลขสองตัวนี้ ต้องคูณกับเลขห้า แล้วก็เลขหนึ่งคูณกับเลขศูนย์ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ สองคูณห้า ขอเปลี่ยนสีนะคะ ขอเปลี่ยนสีตั้งแต่นี้ อ่า สองคูณห้า บวก หนึ่งคูณอะไรคะ คูณศูนย์นั่นเอง อันนี้คือจะได้ผลลัพธ์ของแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งนั่นเอง แต่ถ้าเราจะหาในตำแหน่งของแถวที่หนึ่งหลักที่สอง อ่า เราก็ต้องยึดแถวของตัวหน้าใช่ไหมคะ ยึดแถวที่หนึ่งตัวนี้ใช่ไหมคะ กับหลักที่สองตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ แถวเหมือนเดิม สอง สองคูณอะไรคะ สองคูณหนึ่ง บวกกันกับ หนึ่งคูณสามนั่นเอง อ่า เพราะตำแหน่งตัวนี้ใช่ไหมคะ มันคือแถวที่หนึ่งหลักที่สอง ดังนั้นก็เลยต้องเอาแถวที่หนึ่งคูณกับหลักที่สองนั่นเอง แบบนี้ค่ะ อ่า ตำแหน่งถัดไปทำกันต่อเลยนะคะ ตำแหน่งนี้มีชื่อตำแหน่งว่าแถวที่สองหลักที่หนึ่ง ดังนั้นจึงเอาแถวที่สองคูณกับหลักที่หนึ่ง โอเคนะคะ ก็จะกลายเป็น สาม คูณห้า บวก สี่ คูณ ศูนย์ โอเค พอได้หรือยังคะ อ่ะ ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งนี้มีชื่อตำแหน่งว่าแถวที่สอง หลักที่สอง อ่ะ แถวที่สอง คูณกับหลักที่สองนะคะ ก็จะได้ว่า สาม คูณ หนึ่ง บวก สี่ คูณ สาม ใช่ไหมคะ สาม คูณ หนึ่ง บวก สี่ คูณ สาม นั่นเอง โอเค ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ทำให้มันดูง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็น ห้า สอง สิบ บวก ศูนย์ สอง บวก สาม สิบห้า บวก ศูนย์ สาม บวก สิบสอง บรรทัดสุดท้ายค่ะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ สำหรับการคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์บวกเลขเฉยๆค่ะ สิบ บวก ศูนย์ ได้ศูนย์ เอ้ย ได้สิบ ขอโทษค่ะ สอง บวก สาม ได้ห้า สิบห้า บวก ศูนย์ ได้สิบห้า และ สาม บวก สิบสอง ได้สิบห้า อันนี้คือคำตอบของผลลัพธ์ A คูณ B นั่นเองนะคะ อ่า แบบนี้นั่นเอง ไหนมาทดลองความเข้าใจกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เขาให้หา A คูณ B เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ซึ่ง A คูณ B การที่จะคูณกันได้ เราต้องเช็คมิติของมันก่อนถูกต้องไหม อ่า เช็คมิติของมันก่อนนะคะ ก็จะกลายเป็น เอ่อ เมทริกซ์ A เนี่ย มีมิติเท่ากับ สาม คูณ สาม เมทริกซ์ B มีมิติเท่ากับกี่แถว สาม แถว หนึ่ง หลัก ก็คือ สาม คูณ หนึ่ง อ่ะ เช็คซิ A คูณ B ได้ไหม เอ้า สาม กับ สาม เอ้า มันต่อกันอยู่นี่ มันเท่ากันนี่ แสดงว่า A คูณ B ได้นั่นเองใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ของ A คูณ B จะได้เท่าไหร่ก็คือ สาม แถว หนึ่ง หลัก อ่า A คูณ B เท่ากับ สาม แถว ทำไมถึงเป็น สาม แถว หนึ่ง หลัก นี่ไง สาม แถว หนึ่ง หลัก อันนี้คือผลลัพธ์นะคะ สาม แถว หนึ่ง หลัก เดี๋ยวทำอัน อันนี้ไว้ก่อน อ่ะ สาม แถว หนึ่ง หลักนะ ผลลัพธ์จะต้องได้ประมาณนี้เนาะ สาม แถว หนึ่ง หลัก ทำใหญ่ๆไว้ก่อน สาม แถว หนึ่ง หลัก ถ้าสมมติว่าครูต้องการตำแหน่งนี้ อ่า ตำแหน่งนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่เครื่องหมายผิด อ่า เครื่องหมายดอกจันก็ได้ อ่ะ อ่า รูปดาว ดาวที่ไม่เหมือนดาว อ่า ตำแหน่งนี้มีชื่อตำแหน่งว่าแถวที่สองหลักที่หนึ่ง ดังนั้นเราก็ต้องยึดแถวของตัวหน้า แถวที่สองคูณกับหลักที่หนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น สี่คูณสี่บวก ศูนย์คูณหนึ่งบวกลบหนึ่งคูณสอง ประมาณนี้แค่นั้นเองค่ะ